ตรงนี้เราพอจะ เราคุยกันว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของป่าแม่วงแต่เป็นหัวใจของระบบนิเวศป่าแม่วงเนี่ยตรงนี้เห็นได้ไหมฮะชัดเจนไหม
โอ้โหนี่อันนี้ถ้าเกิดเอาไอ้ตัวข้อมูลมานั่งดูกันเนี่ยจะชัดเจนมากเลยถ้าคือคือตัวตัวที่ชัดเจนคือเรื่องสัตว์เนี่ยอันนี้แน่นอนที่อย่างที่บอก
เขาต้องมาอาศัยตรงนี้แล้วก็ไปหากินที่อื่นต่อ
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆสัตว์ก็เหมือนคนคือไม่ชอบที่ชันมากนะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ชันมากๆเนี่ยเขาก็จะอาจจะใช้ขึ้นไปกินแล้วก็ต้องกลับลงมาหาที่ราบ
เหมือนที่เราคุยกันตรงนี้เห็นภาพเลยที่คุยกันไว้
นะฮะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดมีเขื่อนจริงๆเนี่ยสัตว์เขาก็ขึ้นไปอยู่บนภูเขาไหม
ก็ก็อย่างที่บอกมันก็คงจะอาจจะถอยล่นขึ้นไปอยู่ที่ชันๆได้บ้างในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าก็เป็นจุดที่เขาไม่สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้ดี ที่สำคัญก็คือว่านกยูงต้องอาศัยป่าที่ราบริมลำน้ำแบบนี้เป็นหลัก ถ้าเกิดว่า น้ำท่วมหมดปั๊บเนี่ย นกยูงยังไงก็คงจะหมดไปด้วยเพราะว่ามันไม่ไม่ขึ้นไปอยู่บนเขาแบบนั้น อันนี้เป็นลักษณะไอตัวถิ่นอาศัยที่ที่สำคัญของนกยูง
เราอยากชวนรัฐบาลเปลี่ยนใจนะฮะว่า มาร่วมกันรักษาอยากชวนกรมชลน่ะแทนที่จะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันให้มาเห็นอย่างนี้แล้วก็ มาบอกเขาว่า เนี่ยอย่างที่ดร.อนักกับนักวิชาการทั้งหมดเนี่ยร่วมกันศึกษามาแล้วตรงนี้มันคือมันคือผลงานร่วมกันกรมชลก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของตรงนี้ด้วยประชาชนที่ต้องการน้ำก็เป็นคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่ามาต้องตั้งป้อมอยู่สองฝ่ายเนาะ
ใช่ใช่ ใช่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 
ให้มาเห็นร่วมกันแล้วเสร็จแล้วจะอนุรักษ์ตรงนี้ยังไงกรมชลก็ช่วยคิดวิธีจัดการน้ำข้างนอก
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมฮะ
ผมว่าสำคัญคืออยู่ที่ไอตัวคำที่เป็นหัวใจคือตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาติเพราะฉะนั้นก็คือเป็นของทุกคน
ถ้าถ้าติดป้ายมรดกโลกตรงนี้สักอันแล้ว
อ่า
มาถ่ายรูปเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเป็นมรดกโลกที่เกิดจาก
ใช่
เกิดจากการฟื้นฟูจนกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนี่มันสตอรี่มันดีกว่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่ที่มันดีอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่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 จะเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้เรื่องของเรื่องคือมันเป็นไปได้คือไม่ใช่ว่าเป็นมรดกโลกที่ว่าเป็นคนละส่วนจากที่ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่แต่ว่าเป็นส่วนที่ขยายเพิ่มขึ้นมาได้เพราะว่าคุณภาพมันได้
ถ้ามันมันจะดีมากเลยนะถ้าเกิด ทุกฝ่ายร่วมกัน
อืม
ทั้งกรมชลประทานทั้งรัฐบาลทั้ง
อืม อืม
ท้องถิ่นเนี่ย
อืม
มาร่วมกันชูตรงนี้ให้เป็น
ใช่
มรดกโลก
อันนี้อันนี้เป็นอันที่ผมคุยผมว่าเราคุยกันกับกันมาตลอดกับอาจารย์ศิลป์ก็อันหนึ่งก็คือผมคิดว่าตอนนี้ เรื่องการที่จะมาทำเขื่อนขนาดใหญ่โดยต้องมาทำลายอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยมันน่าจะหมดยุคแล้วบ้านเราถ้าเป็นอดีตอาจจะเถียงไม่ได้นะฮะ
ตรงตรงนี้สัก
อ่า
ที่เขาบอกแสนกว่าไร่ที่จะได้ประโยชน์ในฤดูแล้งนี้ถ้าเรากระจายเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็ก่
อ่าใช่ ใช่ ใช ใช่ผมจึงคิดว่าเทคโนโลยีตรงนี้มันนั่งต้องต้องเอามาใช้ใช่
แล้ว เจ้าของที่ดินก็ดูแลได้ด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากเลยแล้วผมคิดว่าวิศวกรที่
แล้วก็
ที่ที่มีความรู้ด้านแหล่งน้ำเนี่ยผมคิดว่า อ่าน่าจะมองออกอยู่เหมือนกันผมยังผมยังเดาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็ต้องจัดการในพวกประตูน้ำต่างๆให้กระจายไปหาไปหาให้แหล่งเก็บน้ำของชุมชนแต่ละที่ให้ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถ้าเกิดเราไม่ไม่พยายามที่จะปรับตัวมันจะไม่มีวันพอ
ถ้าปรับเปลี่ยนชนิดพืชมีแหล่งน้ำของตัวเอง
ใช่ ใช่ ใช่
มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นมรดกโลก
ใช่ ใช่ใช่
ทำธุรกิจร่วมกันกับอุทยานแห่งชาติและมรดกโลกและ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
พืชที่เอามาขายนักท่องเที่ยว
ใช่ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมไทยต้องอยู่ในภาวะที่คิดอย่างนั้นแหละ
ไอ้นั่นก็เป็นระบบนิเวศเหมือนที่เราคุยกันเหมือนกันนะเหมือนที่เสือต้องพึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ คือยกตัวอย่างถ้าผมขอยกตัวอย่างประเทศอื่นหน่อยเพราะว่าตอนนี้ที่เขากำลังทำเขื่อนกันเยอะๆก็คือที่อ่าลาวกับที่เขมรแต่ว่าของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยมีเขื่อนแล้วก็ต้องจำเป็นต้องมีเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อการพัฒนาในอนาคตซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ก็ก็อ่าตอนนี้บ้านเรามันเลยภาวะนั้นมาแล้วเพราะตอนนี้ป่าที่เหลืออยู่มันนิดเดียวแล้วอะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า
ใช่ไหมมันต้องเชื่อมกัน ยิ่งป่าที่มีศักยภาพ
อ่า ใช่ใช่ใช่คืออย่างที่บอกว่าที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจริงๆเหลือไอ้ป่าอย่างนี้จริงๆเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกนะฮะ ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องคิดกันมากๆเลยในสังคมนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเขื่อนไม่ดีหรืออะไรเนาะเพียงแต่ขอขอตรงนี้ไว้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นะครับขอตรงนี้ไว้ถ้างั้นสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า
ไม่ใช่
ทำยังไงให้ ประชาชนไทยทั้งประเทศรัฐบาล นักพัฒนาแหล่งน้ำหรือทุกคนเนี่ยมาร่วมกันรักษาตัวนี้แล้วก็ช่วยกันพัฒนาแหล่งน้ำให้ชุมชน
อืม ใช่ ใช่
ให้ผู้คนมีส่วนร่วมในการจัดการอย่างพอดีพอเพียง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เอาตรงเนี้ยให้ให้มีประโยชน์มากกว่าอ่างเก็บน้ำเล็กๆใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นประโยชน์ระยะยาวของคนทั้งหมดเลยรวมทั้งเศรษฐกิจด้วยถ้าเป็นมรดกโลก
อืม อืม ใช่ ใช่ ใช่คือต้องมันอาจจะต้องลงทุนเรื่องการคิดมากขึ้นหน่อยอ่ามีเทคนิคมาเสริมมากขึ้นหน่อยหรือแม้แต่อาจจะต้องใช้งบประมาณมากขึ้นหน่อยก็อาจจะต้องทำใช่ต้องทำ
แล้วก็ความรู้ความรู้ลงทุนความรู้แล้วก็จิตวิญญาณด้วยในการอนุรักษ์มัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฮะนั่นแหละฮะ
ขอบคุณพี่อนักดีกว่านะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผมครับขอบคุณมากครับครับครับ